โอเคครับ สวัสดี FC นานาทุกคนครับ วันนี้เรามาตกปลาช่อนกับปลาชะโดครับ ดูซิว่าจะมีตัวให้พากลับเหมือนเดิมไหม โอเคครับ วันนี้เรามีเวลาประมาณ1 ชั่วโมงครึ่งครับ จัดไปครับ รอชม โอเค จัดไป let's go let's go นั่นไง ตามมาแล้ว ตามมาแล้ว นี่ไม่กัดครับ แค่มันตามมานะครับ ใหญ่ด้วยครับ ปลาช่อนแน่ๆเลย อ้ยา ว้าว โอ้ หลุดอีกแล้ว แม่เอ้ย อะไรของแม่วะเนี่ย โอ้ ไม่น่าเลย ทำไมมันติดยากจังวะ โอ้ เสียดายครับ ใหญ่ด้วยครับ
ออกมากัดอีกทีดิ ตัวใหญ่ไหม ตัวใหญ่ไหมไซส์โลหรือว่าไซส์ไหน โอ้ย ไอ้ยา ไม่ติดครับ อี ทำไมไม่ติดวะเหยื่อนี้ โอ้คันสว่านนี่แน่นเกินไหม ตลอดเลย เสียดายครับ ซ้ำต่อครับ ไม่เผลอไม่เผลอ มันต้องติดที่สักครั้งหนึ่ง หลุดแต่ช้าเลยวันนี้ ว้าว อยู่ไหมอยู่ไหม เอา อีกแล้วเหรอ อะไรของมันวะ เอา โอ้โห
โอเคครับมี คนใจดีให้ปลาครับวันนี้ เป็นปลากระสมนะ ตาแกเนาะ
Dok.
อ่ะไม่ได้ก็เหลือนี่
Oh, ไม่เอา
อะไรมาวิอะไรพอนี่ครับปลากระสม นี่เจ้าของ โอ้ชัดเจนครับ โอเคก็ต้องterima kasih ขอบคุณล้วนนะ Lepas tu we kali ngajuk-ajuk lah.
<laughs> Ada ajuk apa? Ada dapat ajuk.
โอ้ย weekend.
เฮ้ย
Apa dia? คนใจดีเลยโหเกลูเลย เนี่ย
Oh, ikan ni.
Apa awak?
Kere, je kere.
Masih. Mari kali dengan itu lah. Awi.
Tak, dia ke dalam. Saya
โอ้ยวีมา <laughs> มาสิมาสิ โอเคครับทุกคน วันนี้ปิดคลิปด้วยปลาที่ FC ให้เมื่อกี้ครับหนึ่งตัว โอเคครับทุกคน ฝากกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งนะครับ โอเค ลาเพียงเท่านี้ก่อน ฮูฮัวฮูฮัว โอเคครับ บ๊ายบาย Very good วะอะลัยกุมุสสลาม สวัสดีครับ
ฝากน้าๆด้วยนะคะ อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดในการรับชมวิดีโอใหม่ๆของเราด้วยนะคะ